พี่พี่พามารับชม ราชินีโคนคู่นะพี่เนาะ ต้นนี้
ครับ
โอ้โห มันไม่เล็กเลยนะพี่พี่ ใหญ่มากๆนะครับผม แล้ววางโชว์หน้าบ้านนะพี่พี่โอ้ยต้นนี้ดูสิ หล่อมากเลย หล่อจริงๆ ผมลวดแล้วด้วย
ผมรอแกะรอแกะก่อนหมดฝนก่อน
ผมลวด ใหญ่มาก
ไม่ได้เปลี่ยนดินมาน่าจะสามปีแล้วมั้งเลยดูโทรมๆนะฮะ
อืม
เดี๋ยวรอก่อนรอกระถางด้วย
ครับ
นะครับ
โอ้โหลากสวยๆลากรอบด้วยนะน้ำยกขึ้นอีกสักรอบสองรอบพี่เนาะจัดลากเนี่ย
สาย ใช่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 ก็เขาเรียกว่าลาก
งามเลยงามเลยต้นนี้
ลากออกแนวสายน้ำตกน้ำไหล
โอ้
แบบนี้แบบนี้
เออใช่ใช่ใช่
นะครับ ไม่ไม่ใช่ลากมาม่านะฮะ
ครับ อืม
ผมไม่ใช่คนทำหรอกผมคนเก็บมา
นี่นะครับ โอ้โห หล่อมากหล่อมาก
แต่สวยนะครับสวย
สวยสวย
ถ้าน่าจะมาตอนตอนออกดอกเนาะมันจะได้สะใจอีกนะ
ครับ อือหือ
ตอนออกดอกมีดอก กระถางเมตรยี่นะครับ
ไม้ไซส์นี้ หาค่อนข้างยากนะพี่เนาะ
ครับ
ไม้ใหญ่แบบเนี้ย
คือหนึ่งไซส์นี้แล้วก็ทรงแบบนี้รากแบบนี้เท่านั้นเองนะ
ครับ
อัตลักษณ์ของเขา เนี่ยก็พยายามสร้างจูเนียร์เขาขึ้นมาอยู่พยายามพยายามสร้างขึ้นมาแทนไอ้พวกนี้รากรอบหมดนะ ทำราก
ก่อนจะเป็นแบบนี้ มันมาแบบนี้มาก่อนใช่ไหมครับพี่
ใช่ ใช่ใช่ก็ก็ก็สร้างแบบนี้แต่ว่ารากรากรอบแต่แต่ผมผมไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อสร้างแบบนี้มาก่อนก่อนที่จะเป็นต้นใหญ่นะพี่พี่
ใช่ครับ อันเนี้ยก็จำลองจำลองว่า
โอ้ย
ให้เขาเป็น
อ่า กว่าจะได้ไม้ใหญ่ๆแบบนี้
เออใช่ก็ยากยากยาก
ยากยาก นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ
เพราะว่าการทำโคนคู่เนี่ย
ครับพี่
ถ้าตัดทำรากแล้วมันไม่รอบท่านไม่มีโอกาสที่จะตัดรอบสองรอบสามไง
ทำไมครับ
เพราะเพราะตัดไปมันไม่ใช่โคนคู่แล้วมันก็จะขาด
อ๋อเพราะว่า
เว้นแต่จะ จะจะทำหาวิธีการก็ได้ให้ให้มันรอบใหม่อะนะครับต้องใช้ฝีมือเขาเรียกว่าฝีมือผมของผมก็หลายต้นที่มันทำแล้วมันไม่รอบนะครับ
ครับ อืม ครับ
แต่ต้นไหนรอบก็ ก็เอาไว้หน่อยดึงราคานะครับดึงราคา
ครับ
ราคามันก็เลยแรงนะครับ
ตอนนี้น่าจะแรงอยู่เหมือนกันแต่ไม่น่าจะเปิด
ครับ
<laughs> เพราะว่า
ก็
พี่
ตอนนี้ยังยังยังเอ่อเปิดอยู่นะ
ๆเปิดอยู่นะครับพี่
ถ้าถ้าใครสนใจจะเซียนจะเอาไปทำต่อ
ครับ
นะครับ ยกไปเลยตอนนี้เปิดที่ สองหมื่นห้าพัน นะฮะเมตรยี่สิบนะ
สองหมื่น ห้า
นะตอนนี้นะครับยังยังไม่ทันได้เปลี่ยนกระถางแต่ถ้าเปลี่ยนกระถาง ทำลวดใหม่หรืออะไรใหม่มันก็ราคาก็จะเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อยนะครับตามต้นทุนนะครับตามความตามกระแส
ครับ วางโชว์ หน้าบ้านพี่พี่ มีเสน่ห์ ชวนชมสองหมื่นเท่าไหร่นะพี่
สองหมื่นห้าพันครับตอนนี้ตอนนี้นะ
สองหมื่นห้าตอนนี้
<laughs> เออตอนนี้ยัง
นี่ โซนไม้หน้าบ้านนะครับพี่พี่เนี่ย โอ้โหสวยจริงๆ นี่แต่มันอมลวดแล้วนะเพื่อนๆนี่
ใช่ จะแกะอยู่จะแกะอยู่
จะแกะอยู่นะครับผมรออีกสักนิดหนึ่งต้นนี้
<laughs> หมดฝนแกะแน่
ครับ โอ้ราชินีโคนคู่ไม้ใหญ่ๆอลังการแบบนี้พี่ๆ แจ่มเลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับพี่ๆชื่นชอบ คลิปนี้นะครับผม ขอบพระคุณมากครับ